ตำบลตะลุมปุกครับที่สายทางมา สวนคุณปู่ครับ อยู่แถวๆสวนคุณปู่ครับ10-6นะครับ ลงมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับช้างน้อยจับหนึ่งครับยกไปว่ายังไงลูกนี้เตะหายครับโอ้ย วัยรุ่นครับมันสดจริงๆสว่าง มันจะเป็นการย้อนแสงนะครับลูกนี้ช้างน้อยจับหนึ่งยกไปเข้าว่ายังไงโอ้โหห้อยหัวเกี่ยวได้ครับลูกนี้ว่ายังไงทำยังไงเขียวครับไอ้เกียรเกี่ยวโอ้โห
สนับสนุนหอย ที่สองตัวครับ
แล้วก็นะครับฝั่งเสื้อสีเหลืองฝั่งนู้นจะเป็นร่องหมากนะครับ
วันนี้ครับก็ได้ข่าวว่า
โอ้ลูกนี้ครับช่างทนเพิ่มมาครับ
สนับสนุนด้วย ยินดีครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยครับวันนี้ขายดีขายดีครับยินดีครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับที่เข้ามารับมาชมนะครับอันนี้ก็เป็นรายการตะกร้อ สัญจรวิถีตะกร้อลูกหวายไทยนะครับ ครับ ท่านที่หน้าเฟรมผมเสื้อสีแดงนี่จะเป็นวิถีตะกร้อนะครับฝั่งเสื้อสีเหลืองฝั่งนู้นจะเป็นร่องหมากนะครับ
ที่กำลังเห็นอยู่หน้านี้บุรีรัมย์ วันนี้ครับก็ได้ข่าวว่า
โอ้ลูกนี้ครับช่างทนเพิ่มมาครับโอ้โหช้างน้อยแตกครับโอ้โหตายโดมนี้น่าจะมืดหน่อยเพราะว่าข้างนอกจะสว่าง มันจะเป็นการย้อนแสงนะครับลูกนี้ช้างน้อยจับหนึ่งยกไปเข้าว่ายังไงโอ้โหห้อยหัวเกี่ยวได้ครับลูกนี้ว่ายังไงทำยังไงเขียวครับไอ้เกียรเกี่ยวโอ้โห
สนับสนุนหอยที่สองตัว
การบอลเล่บอลนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับเกือบไม่ข้าม โอ้โหลูกนี้ครับเกือบไม่มานะครับเป็นรายการทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ สกอร์10-6นะครับ ลงมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับช้างน้อยจับหนึ่งครับยกไปว่ายังไงลูกนี้เตะหายครับโอ้ย วัยรุ่นครับมันสดจริงๆครับวัยรุ่นหนึ่งครับยกไปว่ายังไงลูกนี้ เตะหายครับนี่ครับเจ้าของเพจนะครับ ออกยาวไปนะครับลูกนี้ครับจับหนึ่งว่าไงน้องบอมบุรีรัมย์โอ้โหเตะตรงนี้ครับหายเหมือนกันครับ นี่ครับ จับหนึ่งว่าไงน้องบอมบุรีรัมย์โอ้โหเตะตรงนี้ครับ ครับ
ตอนนี้สมัครเล่นในครับตามส้มตำนะครับขายดีมากเลย
ช่างทนบุรีรัมย์ครับในวัยจะ 50แล้วครับนี่ครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยเจ๊ยินดีด้วย
น่าจะปี2 ปี50 แล้วครับ ลูกนี้เตะหายครับ 8-12นะครับวิถีตะกร้อฝ่ายเสิร์ฟครับตัดลูกนี้มาโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ตะลุมปุกครับคุณ ตำบลตะลุมปุกครับที่สายทางมา สวนคุณปู่ครับ อยู่แถวๆสวนคุณปู่ครับ คาเฟ่ครับคาเฟ่สวนคุณปู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคอมเมนต์นะครับ
ทีมล่องหมากครับโอ้
นี่ครับมาแล้วครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับโอ้โหวัยรุ่นสดจริงๆครับเตะหายครับมาแล้วครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับ โอ้ยวัยรุ่นสดจริงๆคนเดียวครับ เหมือนคนเป็นบ้าครับไปงั้นเลยครับ ลูกนี้ช่างทนยกมาบอมเตะหายครับโอ้ยลูกนี้ออกครับ เฮ้ยไกลหน่อยเฮ้ยโหบอลเล่เราเสื่องแล้วครับบอลเล่เราเฮ้ยลูกนี้ช่างทนว่ายังไงน้องบอม โอ้ยแต่ยอดครับลูกนี้ครับสวยงามครับ เติมนะครับนะครับ พี่ข้าวปุ้นแล้วครับ นี่ครับพี่ข้าวปุ้นเบอร์9พี่ข้าวปุ้นแล้วครับ นี่ครับน้องทัพพีครับเป็นไงบ้างครับ ลูกนี้ช่างทนหูลงไปบอมโอ้โหเตะตัดครับสวยงามมากครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ช่างทนหูลงไปบอม โอ้โห ครับแล้วรายการเยอะครับเตะให้ทั่วประเทศครับเบียร์2 ขวดครับ วิธีต้องเอ้ยเสิร์ฟมาลูกนี้ไปไงเฮ้ยเตะไอ้แก้ไปน้องบอมครับจับหนึ่งช้างน้อยช้างน้อยยกว่าไงวิธีตะโอ้โหเตะหายครับลูกนี้ครับ ครับช้างน้อยยกว่าไง วิธีตะ โอ้โหเตะหายครับทีครับ ช้างน้อยเปิดมาครับข้าวปุ้นเปิดหนึ่งช่างโทนยกไปน้องบอมตีหัวครับลูกนี้เกี่ยวได้ช้างน้อยยกมาว่าไงวัยรุ่นโอ้ย เป็นจังได ที่15-16ครับวิถีตะกร้อฝ่ายเสิร์ฟครับลูกนี้ตัดมาบอมเปิดไม่ออกครับลูกนี้ว่าไงลากเล่นเองครับยกครับตีหัวครับเกี่ยวได้โอ้โห ลูกนี้ครับเสียดายครับ พออยู่ที่17-15ครับช่างทนฝ่ายเสิร์ฟครับลูกนี้ผ่าหัวไปนะครับยกมาว่าไงช้างน้อยลูกนี้เตะหายครับโอ้ย เรียบร้อยดี พออยู่ที่16-17นะครับลูกนี้ช้างน้อยเสิร์ฟมาครับช่างทนจับหนึ่งครับยกไปน้องบอมว่ายังไงเตะหายเหมือนกันครับ บอมว่ายังไง เตะหายเหมือนกันครับเหินเดินทะยานอากาศเหมือนเด็กน้อยก็ไม่ได้ครับแต่เห็นเราก็อยากดีใจครับที่นี่ครับมีตัวสร้างตะลุมปุกครับสวนคุณปู่ครับรายการนี้ครับมาครับตอนนี้ยังอยู่รอบแรกอยู่ครับ รอบ8ทีมครับตอนนี้อยู่รอบ8ทีมสุดท้ายครับรอบ8ทีมแล้วครับ ครับคู่นี้ใครชนะเข้า4ทีมนะครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟเอสนะครับช่างทนนะครับมีแก้วสำรองก็มีครับแก้วเกิลขวดสำรองมีหมดครับเฮ้ยลูกนี้เขาแตกแล้วครับโอ้ยได้สองคนนะครับ
นี่ครับถึงบอกไงครับ
ในการที่ผ่าไปเดี๋ยวมันเป็นผลนะครับนี่ครับอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ
คู่ต่อไปนะครับ
มันเป็นผลนะครับ
ขอให้ ขอความกรุณา
มาครับมาครับมาครับธนงศักดิ์ครับเฮ้ยลูกนี้เปิดหนึ่งช่างทนยกไปน้องบอมว่าไง
แล้วก็
เฮ้ยเตะโอ้โหเตะคลองไปนะครับ
ส่งที่กองอำนวยการนะครับ พวงกุญแจ
เกือบเกี่ยวอยู่นะครับ
รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า
มีแต่สวยๆเลยครับ ลูกนี้ช่างทน ออกไปนะครับช้างน้อยยกมาไว้รุ่นว่าไงเตะโอ้ยโอ้โหเกือบอยู่ครับนี่ครับเตะโดนรุ่นใหญ่ก็นะครับช้างน้อยยกมาไว้รุ่นว่าไง เตะโอ้ย รุ่นอะไรก็ยกมือขอโทษขอโพยกันครับลูกนี้ช่างทนจับหนึ่งครับยกไปน้องบอมบุรีรัมย์ห่างหน่อยครับไปงี้เกะแก้ครับเฮ้ยติดหัวครับว่ายังไงช้างน้อยเกะมาแล้วเอ้ยเอ้ยออกครับลูกนี้ โอ้โห ตะกร้อก็ไม่ซ้อมครับนอนน้อยแต่นอนนะ แหมเพื่อนเราธนงศักดิ์บุรีรัมย์เฮ้ยลูกนี้ไม่โอ้ยทิ้งหัวครับลูกนี้ครับสวยงามครับ วัยรุ่นครับโอ้ยกระโดดอยู่บนต่อธนงศักดิ์บุรีรัมย์เฮ้ยลูกนี้ไม่โอ้ยมีเสียงแบบเสียงสาวครับเสียงสาวแตกครับเฮ้ยลูกนี้เปิดโอ้โหแตกครับลูกนี้ครับ โอ้มาทันเวลาเขาปุ้นแตกนะครับลูกนี้นะครับ ธนงศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ ลูกนี้ผ่าหัวมาเฮ้ยลูกนี้โอ้โหลูกที่สอง สวยงามมากครับลูกนี้ครับสกอร์22-23ครับลูกนี้วิธีตะกร้อเปิดมาเฮ้ยเปิดแต่ว่าไงลูกนี้ช่างทนเปิดยกไปบอมของมาโอ้ยของสวยเลยครับลูกนี้ครับ4-22ครับว่าไงช่างทนเปิดไปครับลูกนี้เฮ้ยตัดเน็ตไปว่าไงช้างน้อยยกมาวัยรุ่น โอ้ยเสียครับลูกนี้ครับเตะพลาดนะครับเด็กโอ้โหลูกนี้ครับสกอร์ต่างกันไปครับก็ นักกีฬาสัมผัสมือนะครับก็จะเป็นร่องหมากนะครับ คว้าชัยชนะไปได้นะครับ25-23นะครับนักกีฬาสัมผัสมือนะครับ